โรงเรียนวัดชัยนาราษฎร์เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 237 หมู่ 4 ตำบลบางตาเถน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2465 บนพื้นที่ 6 ไร่ 2 งาน เขตพื้นที่บริการได้แก่ หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 17 ตำบลบางตาเถน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 103 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน ปัจจุบันมีนายณัฐน้อยอุทัยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดชัยนาราษฎร์เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พัฒนานักเรียนได้ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรม ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ชุมชนมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา จิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนสะอาดสวยงามร่มรื่น คำขวัญของโรงเรียน รู้หน้าที่มีความรับผิดชอบกอบคุณธรรม สีประจำโรงเรียน ชมพู เขียว รูปแบบการบริหารงานของโรงเรียนวัดชัยนาราษฎร์เน้นการให้ความสำคัญกับการร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครองและชุมชน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียน เพื่อสร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่น ให้กับผู้ปกครองและชุมชน ในการส่งบุตรหลานมาเข้าเรียน ซึ่งการบริหารงานมีการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ด้านเป็นหลักได้แก่ งานบริหารวิชาการ งานบริหารทั่วไป งานบริหารบุคคล และงานบริหารงบประมาณ ด้านงานบริหารวิชาการ จัดว่ามีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งในสถานศึกษา เนื่องจากเป็นตัวกำหนดคุณภาพของผู้เรียน ครู ผู้บริหารและสถานศึกษา โรงเรียนได้พัฒนาคุณภาพผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ให้เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชน และหน่วยงานต้นสังกัด โดยการดำเนินงานให้ทุกภาคส่วน ได้ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมพัฒนา และร่วมสะท้อนผล ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนวัดชัยนาราษฎร์มีคะแนนเฉลี่ยของผลการทดสอบระดับชาติ ทั้ง RT NT และ O-NET สูงกว่าระดับประเทศในทุกๆปี โรงเรียนวัดชัยนาราษฎร์เล็งเห็นความสำคัญของการเรียนการสอนเป็นอันดับแรก จัดให้มีโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน โครงการนิเทศภายในโรงเรียน โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งผู้บริหารและคณะครูได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ทำให้ทราบถึงสภาพความเป็นอยู่ สภาพปัญหาของนักเรียน และจุดประสงค์หลักคือ ได้ทำความรู้จักกับผู้ปกครอง ได้ใกล้ชิดชุมชน นำมาเป็นแนวทางในการพัฒนา และจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านงานบริหารทั่วไป มีโครงการที่สำคัญดังนี้ โครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ จัดให้มีกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพนักเรียน กิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้เป็นคนดี มีศีลธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมที่ดีงาม โครงการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน โดยเล็งเห็นว่าสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ต้องเอื้อต่อการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน ได้ทำการปรับปรุงพัฒนาดูแลรักษาห้องเรียน อาคารเรียน สวนหย่อม และบริเวณภายในโรงเรียน โครงการสานสัมพันธ์ชุมชน จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนปีละ 4 ครั้ง ประชุมผู้ปกครองปีละ 4 ครั้ง เพื่อให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน รับทราบข้อมูลในการบริหารงาน มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนในทุกๆด้าน และเพื่อให้โรงเรียนได้รับข้อเสนอแนะ แนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อพัฒนาในด้านการเรียนการสอน การบริหารจัดการโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้นักเรียน ฝึกปฏิบัติในการทำกิจกรรมการเกษตร ได้จัดให้มีโครงการเงินหมุนเวียนส่งเสริมผลผลิต เพื่อโครงการอาหารกลางวัน เพื่อลดปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน และยังเป็นการปลูกฝังค่านิยมที่ดี การฝึกอาชีพ และความรับผิดชอบของนักเรียน ด้านงานบริหารบุคคล มีโครงการพัฒนาบุคลากร โดยส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับความรู้และพัฒนาตนเองจากกระบวนการอบรม สัมมนา การศึกษาดูงานจากหน่วยงานต้นสังกัด สถาบันหรือหน่วยงานอื่น ๆ ที่จัดขึ้น เพื่อให้ครูได้นำความรู้มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ และนำความรู้มาพัฒนาตนเองให้เต็มตามศักยภาพ ด้านงานบริหารงบประมาณ โครงการที่สำคัญได้แก่ โครงการอาหารกลางวัน โดยเห็นว่าอาหารมื้อกลางวัน เป็นอาหารมื้อสำคัญมื้อหนึ่งของเด็กในวัยเรียน ซึ่งจะต้องมีสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ มีความสะอาด ปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย โรงเรียนได้มีการจัดทำข้อมูลภาวะโภชนาการ สำรวจนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ และดำเนินการจัดทำอาหารกลางวันอย่างมีคุณภาพ ผลจากการมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนของผู้บริหารสถานศึกษา ที่ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่น การได้รับความร่วมมือร่วมใจจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครองและชุมชน ทำให้โรงเรียนวัดชัยนาราช มีพัฒนาการที่ดีทั้งในด้านสิ่งแวดล้อม วิชาการ การส่งเสริมความสามารถของนักเรียนตามความถนัดและความสนใจ โรงเรียนจึงได้รับรางวัลต่างๆ ในระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับชาติ ดังนี้ โรงเรียนวัดชัยนาราช มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2556 ถึงปีการศึกษา 2562 และมีผลคะแนนเฉลี่ยเป็นลำดับที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 ในปีการศึกษา 2557 ปีการศึกษา 2560 และปีการศึกษา 2561 ปีการศึกษา 2559 ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนปลอดขยะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโรงเรียนดีเด่นด้านการส่งเสริมทันตสุขภาพ ระดับจังหวัดสุพรรณบุรี รางวัลโรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับดีเด่น ปีการศึกษา 2560 รางวัลโรงเรียนดีเด่นด้านการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ในงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 67 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในงานแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก และในปีการศึกษา 2562 มีผลงานที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศในทุกด้าน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศในทุกด้าน และมีคะแนนเฉลี่ยเป็นลำดับที่ 3 ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา และมีคะแนนเฉลี่ยเป็นลำดับที่ 2 ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 2 โรงเรียนวัดชัยนาราษฎร์ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา IQA Award ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ซึ่งรางวัลและความสำเร็จด้านต่างๆ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ สะท้อนถึงการบริหารงานที่มีคุณภาพ และการได้รับความร่วมมือ ส่งเสริมสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน